สวัสดีครับผมนัยซ่าพาม่วนครับวันนี้มา อัปเดตน้องหนูแดงเราอีกแล้วนะครับโดยช่างภูครับคนเดิม
อืม
เพิ่มเติมเดี๋ยวจะบอกนะครับ วันนี้ป๋าภูมาติดไฟไลท์เอ้ยอะไรวะ ไฟเลี้ยว <laughs> ลิ้นเริ่มรัว
รัวได้ไงครับ
ลิ้นเริ่มรัวไฟเลี้ยวตาแมวให้นะครับโดยป๋าภูนะครับนี่ครับ เออของเดิมมันขาดบ่อยครับของเดิมมันขาดบ่อยผมก็เลยจะลองเปลี่ยนไฟตาแมวดูนะครับ โอเคครับรอติดตามกันครับเดี๋ยวป๋าภูใส่ไปเรื่อยๆครับผม เอาละครับวันนี้ป๋าภูครับมาแต่งไฟท้ายให้นะครับไฟเลี้ยวให้ครับ ไปไงป๋า ไปไหนอ่ะ ไปไปรับแฟน ไปเที่ยว เฮ้ย <laughs> ไปเดี๋ยวเก็บเองพี่ภู มา test ระบบไฟก่อน
ไหนนะ
test test ระบบไฟให้ดูก่อนให้พี่น้องก็ดูหน่อย นี่ครับติดไฟเลี้ยวใหม่ครับโดยป๋าภูครับไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ
เบาะอยู่ไหนครับเบาะในปิดเบาะแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อยากอยากอยากเอาเอาใส่เอาลองลอง test ดูก่อน
ครับ
อืม
ตอนนี้ครับค่าแรงร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เออติดต่อได้นะครับป๋าภูร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาทไม่เอาครับเราเบียร์สามขวด
โอเคครับไอ้ซ้ายก่อนครับไอ้ซ้ายซ้ายไฟเลี้ยวซ้ายก่อนอ่า
สายก่อนนะครับ
นี่โอ้โหมับมับมับอย่างสว่างเลยครับเอา
สายเป็นไงบ้างครับ เออ อย่างสว่างเลยครับ
ขวาป๋าขวา ขวาครับมาแยงตามาก
ของของเขาราคาแพงเงี้ยครับ
โอ้ย
เราซื้อมาแพงก็ต้องสายแรงธรรมดา
อุ้ยอย่าไปพูดเยอะเลยเอาพาพา พาเลยป๋านี่ครับผม
นี่ โอ้
อย่างแจ่มเลยครับสมราคาครับผม
สมราคาเนี่ยสมราคาซื้อมาสองพันห้า
เออ พูดแรงไปอีกแล้วป๋า <laughs> เดี๋ยวก็มาถล่ม YouTube อ่านี่ครับพร้อมกันนะครับหน้าหลังสว่างพร้อมกัน
เออ
สุดยอดครับ โอเคครับผม
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับโอเคครับประมาณนี้เลยนะครับเราติดไฟเลี้ยวเรียบร้อย
เบาะไหนอ่ะ
เบาะอยู่นี่ตัวเองเอามาวางยังจับไม่ได้เบาะอยู่ไหน
งานนะของอยู่ในอยู่ในกล่องเลย
เรียบร้อยครับขอบคุณครับสำหรับไฟเลี้ยวสวยๆครับ คลิปหน้ามีอะไรเราจะอัปเดตกันอีกนะครับวันนี้ใส่ไฟเลี้ยวครับ
เพชรตามโอเคเรียบร้อย
โอ้เพชรตาแมวครับใส่ไฟเลี้ยวเพชรตาแมวครับเท่าไหร่นะครับราคา
สองพันห้าครับสองพันห้า
สองพันห้าสองพันห้านี่ไม่รู้จักราคาอย่าพูดเยอะเออ
ร้อยแปดสิบบาทครับ
อยู่เฉยๆตากบอยู่เฉยๆโอเคครับผม คลิปหน้าเรามีอะไรอัปเดตเราจะมาอัปเดตให้พี่น้องดูกันอีกทีครับผม โอเค